อันเนี้ยอันเนี้ยขายดีสมัยก่อนเราขายกันนะ วันหนึ่งเราขายกี่เข่งไว้เก๋มาก่อน
โอ้เยอะพี่
เยอะเนี่ยพากันนั่งพากันทั้งวันน่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามตะกร้าเนาะ
ใช่สามตะกร้านี่น่าจะเป็นพันตัววันหนึ่งเป็นเทไปเทมา
อืมเยอะ เฮ้ยเจ๊เจ๊เทเองเจ๊เทเองเลยพี่อาหนึ่ง
หนึ่ง นับไปครบสิบครั้ง
สอ
สอง
ง
เอาเทลงไปก่อนเทลงไป
เทเลยพี่เทเลยโอเค
นี่เลย
อ่าแล้วก็ตากเลย
โอเค
นี่ตากแบบนี้คว่ำคว่ำลงคว่ำลงค่ะ
ตากแบบนี้ ให้ท้องมันทิ่มลงอ่ะเข้าใจป่ะ
ครับ
ตาก
คนไหนทำแล้วก็รวยอยู่แล้วเพราะพี่ญารวยมาจากปลาทอดนี่แหละ
นี่เลย
ค่ะ
เนี่ยเหลืองเลยเห็นป่ะโอ้
เหลืองแล้วค่ะเนี่ย
ยทอดง่าย
เนี่ยค่ะ ไม่มีติดค่ะ
อืมเนี่ยแล้วกินกับข้าวพอดีเลย
ครับนี่นะครับ
กินกับน้ำพริกพี่ญาเข้ากันเลยทุก
ครับ
เอามาวันเนี้ย คือคนก็ถามมาเยอะนะว่าเจ้าของสูตรปลาทอดที่แท้จริงอ่ะคือใครก็คือนี่เลยเพื่อนพี่ญานะ
ครับ
ปลาสูตรนี้คือ
สวัสดีค่ะ
ขายแล้วรวยร้อยล้านอ่ะเออพี่ญาเนี่ยนะเป็นเพื่อนพี่ญาชื่อเก๋ไง
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ครับ
คือเขาน่ะเป็นคน สอนพี่ญาให้ขายปลาทอดแต่ว่าพี่ญาน่ะทำไม่เป็นเลย เขาก็เลยบอกพี่ญาว่าไปซื้อปลาที่ไหนทำยังไงขั้นตอนแรกก็คือปลานิลนะซื้อประมาณตัวอย่างนี้นะห้าตัวโลเนี่ยนะ ประมาณห้าตัวโลนะเนี่ยสมัยก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันโลละสิบบาท เมื่อสมัยที่พี่ญาขายใหม่ๆนะโลละสิบบาทตอนนี้มันอยู่ที่โลละสิบแปดบาทแล้วตุ๊ก
ถูกมากเลยครับ
อ่าเราก็ได้ปลามาเราก็เวลาเราทำเราขอดเกล็ด ขอดเกล็ดปลาให้สะอาดแล้วก็ ข้างในมันต้องเอาช้อนขูดออกมาให้หมดนะ
ล้าง
ครับ
เนี่ยเนี่ยข้างในมัน
ให้ขาวเอี่ยมนะคะ
ให้ขาวเอาช้อนมา ทำให้ดูด้วย
อ๋อมันจะมีแบบว่าเป็น
จะดำๆแล้วก็ไส้ค่ะ
มันจะมีขี้ดำๆมันเนี่ยเราเอาเราเนี่ยล้วงเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราแคะออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแคะออกมาให้หมดให้มันขาวสะอาดนี่คือปลาสิบ
ค่ะ
อ๋อ
กิโล
ครับ
ทำออกมาแล้วเนี่ยเหลือเหลือแค่นี้นะสิบกิโลเนี่ย
ครับ
นี่สิบโลหรือวะ
สิบโล
สิบโลสิบโล
อ๋อก็คือ
ปลาสิบโล
ถ้าปลาสิบ
เกล้างแล้วทำแล้ว
ปลาสิบห้าโลสับหัวออกเหลือประมาณสิบโล
จ้ะ
นะ
ประมาณนั้น
แล้วก็ สูตรนี้เป็นสูตรที่พี่ญาแบบขายปลาทอดแล้วแบบไม่เคยชีวิตไม่เคยที่จะ
เกลือ
ที่จะแบบว่าอะไรขายปลาทอดแล้วรวยเลยอ่ะตุ๊กรวยขึ้นตามลำดับ
ครับครับ อ๋อ
ปลาสิบโลเกลือกี่ห่อไอ้เก๋
สี่ห่อ
ใส่ดิเอาใส่ดิ
สี่ห่อจ้า
เกลือสี่ห่อสี่ห่อนี่มันกี่กรัมกี่นี่ครับเกลือ
สี่ห่อ
ห่อละสองบาทอันนี้เกลือ
ห่อละสองบาทแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันกี่กรัมวะ กี่กรัมหกสิบกรัมตีไปตีไปสองขีดตุ๊ก
สองขีด
อ่ะถุงหนึ่งห้าสิบกรัม
ครับ
ถุงละห้าสิบกรัมสี่ถุงก็สองขีดอ่ะใส่ไปเสืองเกลือสองขีด
เกลือสองขีดใส่ลงไป
ใส่ไป
อ้าวแล้วปลานี่ไปซื้อที่ไหนมาครับพี่ญา
ปลาไปซื้อแพปลา
แพปลา
แค่ปลา
แพปลาตลาดไทยก็มี
ตลาดไทยก็มีคลองสี่ก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะ
เออแต่เราต้องซื้อปลาอะไรรู้ไหม
ครับ
ไซส์ปลาเค็มบอกเขาว่าเอาไซส์ปลาเค็มนะไม่ใช่เอาปลาตัวอย่างนี้มานะไม่อร่อยนะ
เค็ม
เกลือ สองขีดน้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลทรายแดงเพื่ออะไร
ใส่น้ำตาลทรายแดง
ให้สีสวยจ้า
ให้ปลาทอดออกมาแล้วสีสวย น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไป บางคนก็ไม่รู้ไงใช่ป่าวว่าใส่น้ำตาลใช่ป่ะตุ๊ก
ใช่แล้ว
ครับ
ตุ๊กเคยรู้เปล่า
ไม่เคยรู้เลยว่าต้องต้อง
เออเนี่ย
จ้าจ้า
น้ำตาลด้วย
น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะทำไมต้องน้ำตาลทรายแดง
ครับทำไมต้อง
มันได้
ทำให้สี
น้ำตาลทรายแดง
สีได้สีสวยค่ะ
สวย ชูรส ชูรสสองช้อนโต๊ะใส่ไป สองช้อนโต๊ะ
สองช้อน อันนี้รสไก่จ้า
อันนี้ อันนี้รสดี
รสดี
รสดีไก่รสดีหมูได้หมด
รสดี โอ
ช้อนเดียวพออย่าเยอะ
้ อ่า
อย่าเยอะนะช้อนเดียวพอ
เยอะแล้วดำ
ถ้าใส่เยอะแล้วดำใส่แค่นี้พอไปแล้วก็ใส่น้ำ
ดำอีก
น้ำ
ไป
สักประมาณสองแก้ว
น้ำประมาณสองแก้วก็คือเอ่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเกือบขวดอะ
ให้ให้เกลือละลายอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเกือบขวดอะ
โอ
ก็คือหมด
้
จ้า
นี่หมดขวดเนี่ย
ปวดปวด
อ่า
ขวดนี่กี่ลิตรอะห้าร้อย ใส่ไปประมาณห้าร้อยมล
อร่อยแมว
ทิ้งขวดเลยอะ ไปแล้วก็ทำไงเอาออกไป
กลับกลับ
ทีนี้เราก็หมักยังไง ถ้าเราหมักเราทำยังไงมาดูไอ้เก๋มาคนละข้างเรา คนเดียวไม่ไหวหรอก คนละข้างเอา เทไปเทมา
เฮ้ยเจ๊เจ๊เทเองเจ๊เทเองเลยพี่อาหนึ่ง
หนึ่ง นับไปครบสิบครั้ง
สอ
สอง
ง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอสิบครั้งพอ ประมาณสัก ชั่วโมงเดียวเนาะ
จ้ะ
ชั่วโมงเดียวแล้วไปทอดขายได้เลย
ชั่วโมงหนึ่ง
ตากชั่วโมงเดียวเอง
จ้า
ตากแค่ชั่วโมงเดียวนะอย่าตากนานนะ
ตักหนาก็มาอร่อยค่ะ
ตากนานแล้วมันไม่อร่อย
เนื้อปลาจะ
มันเนื้อปลามันจะไม่ฟู
ฉุค่ะเนื้อ
นี่นะตากเลย
ตากนานไม่ได้อีกไม่อร่อยอีก
จ้าตักนานไม่ได้มาอร่อยค่ะ
ตากนานไม่ได้เดี๋ยวไม่อร่อย
ครับ
ให้เก๋ช่วยตากเลยเฮ้ย เอาเทลงไปก่อนเทลงไป
เทเลยพี่เทเลยโอเค
เทเลย
อ่าแล้วก็ตากเลย
โอเค
นี่ตากแบบนี้คว่ำคว่ำลงคว่ำลงค่ะ
ตากแบบนี้ ให้ท้องมันทิ่มลงอ่ะเข้าใจป่ะ
ครับ
น้ำมันที่อยู่ในท้องมันจะได้ไหลออกให้หมด
โอ้เอาหางขึ้น
ใช่เอาหัว
จ้า
เอาหัวลง
ทิ่มลง
หัวทิ่มลง
นี่ไงน้ำที่อยู่ในท้องมันออกมาหมดแล้ว
แป๊บเดียวแห้งค่ะ
ไปแป๊บเดียวประมาณบางคนตากแค่ครึ่งชั่วโมงก็ไปทอดแล้วทุก
ครับ
แต่ว่าพอได้ครึ่งชั่วโมงเราต้องไปกลับด้านนะ
ใช่กลับด้านสักสักนิดนึง
อ่าพอเราตากด้านนี้ครึ่งชั่วโมงเราไปกลับอีกด้านหนึ่งให้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วไปทอดขายได้เลย
โอ้ง่ายมากเลยเนาะ
ทุกวันนี้เขา
ง่ายมากค่ะ
เนี่ยเขา
ง่ายมาก
มันจะยากอยู่ช่วงทำค่ะ
ขายตัวละยี่สิบ
ขายตัวยี่สิบบาท
ทุก เขาขายตัวละยี่สิบ
แต่ของเราสามตัวสามห้าอยู่เลยค่ะ
ครับ
ใช่เราไม่ขายแพง
<laughs>
โอ้ขายขายขายสามตัว
ถ้าใครอยาก สามตัวสามห้า
จ้า สามห้า
โอ้โหถูกมากเลย
แต่ที่อื่นเขาขายตัวละยี่สิบ
ครับ
ที่อื่นเขาขายยี่สิบหมดละ
เนี่ยเนี่ยหมดเนี่ย
จ้า
หมดเนี่ยเราซื้อมาอะไรนะเก๋นับดิ
ซื้อมา
ฮะ
ร้อยแปดสิบบาทร้อย
ร้อยแปดสิบบาท
จ้า
แต่ว่าเราขายได้เท่าไหร่ถ้าขายตัวละยี่สิบเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งร้อย สองร้อยโอ้เยอะสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยตีไปคร่าวๆ
ใช่
แปดร้อยไอ้เก๋ซื้อมาแค่ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
กำไรอะไรอะตุ๊ก
โอ้โหกำไร
จะไม่รวยได้ไง
กำไรดีมากเลย
อ่ะไปตากแดด
ใช่แต่เราไม่ได้ขายอย่างเขาของเราก็สามตัวสาม
ครับ
ไป
ห้าเอาตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราตากแดดก่อนนะเดี๋ยวอีกชั่วโมงเราไปทอดขายกันเลย
เดี๋ยวเปลี่ยน
อ่าโอเคครับ
ไป
จ้า
คนไหนทำแล้วก็รวยอยู่แล้วเพราะพี่ญารวยมาจากปลาทอดนี่แหละ
นี่เลยครับ
ไป
สูตรลับเลย
ค่ะ
ง่ายไหม
ง่ายมากเลย
ง่ายมากค่ะ
ง่าย แต่ข้อสำคัญคุณต้องล้างท้องตรงนี้ให้สะอาดไม่งั้นมันคาว
ต้องสะอาดค่ะ
ครับ
จ้า
นะไป
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู
เป็นสีเนี่ย
อ่าครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปใส่สีไม่ต้องชุบแป้งเลย
ไม่ต้องใส่สีเลย
ของเราไม่มีสีไม่มีแป้งเลยค่ะ
ไม่ต้องชุบแป้ง ไม่มีสีไม่มีแป้ง
สวยงาม ปลาปลานี้นี่ขายไงครับ
มัน ตัวอะไรตัวใหญ่
ตัวใหญ่หกสิบบาท
อืมเดี๋ยวฝากไว้ก่อน
จ้า ตัวเล็กห้าสิบ
นี่ไงอันนี้ก็เป็นผ่าผ่าเขาเรียกปลาผ่าเนี้ย สวยไหม
ครับ
ดูเด็ อันนี้ก็หมักเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
หมักเหมือนกันแต่ว่าผ่าผ่า
แต่วิธีการทำไม่เหมือนค่ะ
ผ่าไม่เอาหัวออก
ครับ
อันนี้อันนี้ขายดีสมัยก่อนเราขายกันนะ วันหนึ่งเราขายกี่เข่งไว้เก๋มาก่อน
โอ้ เยอะพี่
เยอะเนี่ยพากันนั่งพากันทั้งวันน่ะ
ไม่ต่ำกว่าสามตะกร้าเนาะ
ใช่สามตะกร้านี่น่าจะเป็นพันตัววันหนึ่งเป็นพันตัว
อืมเยอะมากค่ะ
พันตัวเลย
จ้ะ
เนี่ยนะขายดี
อันนี้ก็ทอดง่ายอะค่ะ
ลงไปดูวิธีทอดนุ่นๆถ้าตากเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปชุบแป้งมันนะ
ที่เรา เนี่ย
เนี่ยนะ อืม ว่าเดี๋ยวตากหมาดๆตากหมาดๆนี่ไงหมาดๆทอดเลย
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วมาทอดไฟไฟแรงๆเวลาทอดอ่ะ
ไฟแรงใช่ไหม
ไฟแรงค่ะ
ไฟแรงค่อนค่อน
พอปลาเริ่มเหลืองก็เบาไฟนิดนึงค่ะ
เบาไฟ อ่า เหมือนทอดไก่เลยตุ๊กแต่ไม่ใส่แป้งไง
ใส่แป้งแค่นั้นเอง
ค่ะ
อ่านั่นแหละทอดเลยเออ นี่น้ำมันใหม่ทุกวันนะ
ใหม่ทุกวันค่ะ
ตุ๊ก บอกเขาอย่าลาม่าน้ำมันนะ
น้ำมันใหม่ทุกวัน น้ำมันไก่อยากจะเป็นน้ำมันไก่
ใช่เวลาทอดไปแล้วมันก็เป็นสีนี้แหละ
ครับ
เพราะว่ามันทอดจำนวนมากค่ะ
เราดักคอไว้ก่อน
มันมีเครื่องปรุงนะฮะ
ใช่ มันมีเครื่องปรุง
อ่ามันมีมันมีน้ำตาลทรายแดงมันมีเกลือมันมีรสดีทอดไปสี่ห้ากระทะน้ำมันก็เป็นสีนี้แล้ว
จ้ะ น้ำมันก็เริ่มแล้วดำแล้ว
แต่น้ำมันมันก็เป็นสีนี้แหละ
จ้ะ ใหม่ทุกวันค่ะ
รับประกันน้ำมันใหม่ทุกวันนะครับ
จ้ะ ใหม่ทุกวันค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมน้ำมันเก่าเราไปขายได้
ได้ เราไม่ได้ทิ้ง
เออ เราไม่ขี้เหนียวน้ำมันเพราะน้ำมันเก่าร้อยบาท
น้ำมันนี้สามารถขายได้อีก
ขายได้ค่ะเรา
ขายได้อีกใครไม่มีที่ขายก็มาขายที่โรงงานเรานะ
ครับ
เราให้ปี๊บละสี่ร้อยตอนเนี้ย
ปีละสี่ร้อย
อืม
ปลาดุก
นี่ปลาดุกจ้า ปลาดุกทอดจ้ะ
อืม
ปลาดุกทอดนะครับ
จ้า
ปลาดุกนี่ก็ทำคล้ายๆกันแต่วิธีทำปลาดุกมันต้องทำไมรู้ไหม
คล้ายๆกัน ต้องอ่อนเกลือนิดนึงปลาดุกค่ะ
ก่อนที่จะทำเอาสารส้มไปแช่ก่อน
ใช่ค่ะ
ไม่ให้มันลื่น
อ๋อไม่ให้มันลื่น
มันจะทำง่าย
ก่อนที่จะทำปลาดุกอ่ะเอาสารส้มไปแช่ในในน้ำก่อน
ตีน้ำจ้ะ
ครับ
สารส้มไปแกว่งปลาดุกไม่ให้มันลื่นไม่งั้นมันจะทำยาก
อ๋อ
แต่วิธีการอื่นก็เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด อ่อนเกลือกว่าปลานิล
อ่อน
ส่วนการหมักการอะไร
นิดนึงค่ะ
ใช่เกลือก็ใส่ลดลดน้อยลงกว่าปลานิลนิดนึง
เหมือนกันหมด ครับ
น้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้ปลาดุก
ตาลไม่ต้องใส่
เพราะว่าน้ำไอปลาดุกไม่ต้องใส่เนาะน้ำตาลนะเพราะสีเขาสวยอยู่แล้ว
จ้ะจ้ะ สีเขาสวยอยู่แล้วได้อยู่แล้วค่ะ
เนี่ยดูดิทอดออกมา เนี่ยแป๊บเดียวทอดประมาณกี่นาทีสิบนาทีเนาะ
สิบนาทีได้ค่ะ
เนี่ยเหลืองเลยเห็นป่ะโอ้
เหลืองแล้วค่ะเนี่ย
ยทอดง่าย
เนี่ยค่ะ ไม่มีติดค่ะ
อืม
ไม่มีติดกระทะเลย
จ้าเนี่ยค่ะ
สมัยก่อนทอดสองคนก็ไม่พอนะตุ๊ก
โอ้โห
สมัยก่อนน่ะ
เนี่ยค่ะ
สี่ตัวยี่สิบขายกันน่ะพอพอมันเหลืองแล้วเบาไฟ
ครับ
ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายแต่แต่ได้กำไรวันละเท่าไหร่เก๋บอกนะ
นี่มันไม่ได้เหมือนก่อนแล้วพี่
สมัยก่อนน่ะ
สมัยก่อนเนี่ยได้สมัยสมัยก่อนเนี่ยวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสี่พันบาท
เออกำไรอ่ะสมัยก่อนปลามันถูกไง
จ้ะ กำไร ปลามันถูกค่ะแต่ช่วงนี้ต้นทุนอะไรมันก็ขึ้นทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
ทั้งค่าแก๊สค่าน้ำมัน ค่าเครื่องปรุงอะไรมันก็มันก็ขึ้นทุกอย่างอะค่ะ
แก๊สก็แพง อืม
แต่เราก็ยังขายราคา
ยังขาย
ได้กำไรวันละอ่าสองพันได้ไหม
เดี๋ยวนี้
ได้ไหม ได้
ได้
ได้กำไรวันละสองพัน
วันละสองพันนี่ก็หาหาแบบว่าไปทำงานก็ไม่ได้นะ
ครับ
ได้
แต่มันไม่ได้
พันสองพัน
อ่า
เนาะเราก็ดีกับเราอาชีพเนี้ยเนาะ
อืม
ไปทำงานเราก็ไม่ได้นะ
ไปทำงานเราก็ไม่ได้นะวันละสองพันนะ
เออ
ครับ
สวยนี่ไงสุกแล้ว มามา
เหมือนจะรู้
นี่นี่มานี่
พร้อมหมดอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้า
ได้ได้ได้
ก็ป้านวดไงต้องจะใช้น้ำยานี่ล้างเลย สวย
งาม
จ้า โอเคสวยงามมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามไอ้เก๋บอกว่าเอาแล้วทำไมพี่ญาขายแล้วทำไมพี่ญารวยอ่ะ ฮะ
อ่า
ทุกเขาจะถามเราไหม
อาจจะถามไหมครับ
แล้วเก๋ทำไมไม่รวยล่ะ
เออ เออ
อ่า
แล้วเราจะตอบว่าไงอ่ะ
เก๋ไม่เก่งอย่างพี่ยาเนาะ
ไม่ใช่แต่พี่ญามันไม่ทอดปลาอย่างเดียวไงพี่ยา
พี่ยาทำหลายอย่าง
พี่ญาไหนจะพอทอดปลาเสร็จอ้าวคนซื้อปลาลูกค้าปลาเยอะแล้วมายืนตรงนี้ดีกว่า ก็คือเคล็ดลับอ่ะมันไม่เหมือนกันไงอย่างไอ้เก๋มันเป็นต้นสูตรใช่ไหม
ใช่เทคนิคการขาย
เขาก็ถามอีกแหละแล้วทำไมพี่เก๋ไม่รวยเหมือนพี่ญาล่ะ ก็พี่เก๋เขาพอแค่นี้ไงเขาอยากได้แค่นี้ แต่พี่ญาน่ะคือหมายความว่าพี่ญาเป็นคนชอบคิดไง พอทอดปลาหมดแล้วใช่ไหมพี่ญาก็จะไปเอาหมูเอาไก่มาทอด พอหมูเอาไก่มาทอดเอาปลาเส้นมาทอด
เออพี่ยาเอาสารพัดไปหมด
เอาแคบหมูมาทอด คือพี่ญาทอดหมดอะ
ครับ
อะไรที่เป็นเนี่ย เป็นอะไรที่ทอดได้เรามาทอดหมดหมูยงหมูยอปลาทรงปลาเส้นกุ้งกุ้งทอดพี่ญาก็ทอดนะ
พี่ยาทอดทุกอย่างที่ทอดได้
เออทอดทุกอย่างอะลูกกุ้งตัวแค่นี้มาทอดกำไรดีมากกุ๊กเนี่ย เรามาทอดกุ้งทอดเนี่ย แต่เก๋มันทอดแต่ปลาไงแต่พี่ญาทอด
ครับ
จ้ะ
ทุกอย่าง พอทอดทุกอย่างเสร็จแล้วเหลือพี่ญาไปไหนไปผัดน้ำพริกอีก
ครับ
เนี่ยเหมือนปลาพวกนี้ถ้ามันเหลือใช่ไหมพี่ญาก็จะไป ไปตากแห้งแล้วก็มาบดแล้วไปทำน้ำพริก มันก็เลยทำให้เราแบบว่ามีเรื่อยๆเรื่อยๆไง
ก็
จ้ะ
ต่อต่อยอดไปเรื่อยๆเลย
ใช่เราไม่หยุดคิดไงแต่เก๋มันพอแค่นี้มันไม่อยากได้แล้วไง
ใช่ เจ๊ก็ อยาก
หืม
เราก็เราไม่เก่งอย่างพี่ยาไง
หืม
เก๋ไม่เก่ง
ไม่หรอกมันไม่อยากได้แล้วมันพอมันบอกมันอยากได้แค่นี้
<laughs>
อยู่ได้แล้ว
อ่านี่
จ้ะ
อืม
เสร็จแล้วนี่
สุกแล้วโอ้ยสวยนี่เห็นไหม
สวยงาม
ไปตักขึ้นมาให้เก๋ตักขึ้นมาให้เขาดูดิ
หมดแล้ว ตักไปหมดแล้ว
นี่ไง
สามสิบห้าบาท
อืมสวยมากเลยสวยไหมสี
สวยมาก ครับ
สีที่มันแดงอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะน้ำตาลใช่เนี่ยแหละเคล็ดลับ
น้ำตาลใช่ไหมครับ โอ้นี่ครับเคล็ดลับ
นี่เคล็ดลับ
ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลมันไม่แดง
ไม่แดง
มันจะออก
ของ
ไม่สวย
ซีดๆไม่สวย
ของเราไม่มีสีรับประกัน
สวยมากเลยเห็นไหม
สวยสวยครับ
เออ
มาเก๋มายืนถ่ายรูปคู่กัน
ไปไปฟัง
เนี่ยแล้วกินกับข้าวพอดีเลย
ครับนี่นะครับ
กินกับน้ำพริกพี่ยาเข้ากันเลยตุ๊ก
ครับน้ำพริกเผานะ
ใคร อ่าใครซื้อน้ำพริกในนู้นแล้วมาซื้อปลาทอดตรงนี้
ครับโอเค
ไป